กราบสวัสดียามบ่ายๆครับผม <laughs> อากาศร้อนอบอ้าวครับวันนี้ อู้ เสร็จจากภารกิจเสร็จจากการจากงานครับผม เสร็จงานก็ช่วงเที่ยงครึ่งครับประมาณนั้นตอนนี้ก็บ่ายสองกว่าแล้ว ออก มาคลายร้อนนิดหน่อยครับผมท่านผู้ชมโอ้โหตัวนู้นขึ้น ตัวดีเลยท่านผู้ชม พาเพื่อนๆมาหาปลาไปตำน้ำพริกกินครับผมไปตำป่นตำเจียวกินครับบ่ายนี้ <laughs> อยู่บ้านไม่ไหวครับร้อนเหลือเกินเปลี่ยนบรรยากาศนิดนึงอู้อะไรอะ เสียงดังจบเลย แต่ว่าปัญหามันจะเป็นเอ่อ สวะเยอะไปหน่อยครับผมนี่ครับ กิ่งไม้กิ่งกิ่งต้นกำปูมั่งกิ่งมะขามเทศโอ้โห ปลามันถึงได้ ไม่ค่อยหมดไวครับ บ่อไม่เยอะครับบ่อสักงานกว่าๆได้ครับเนี่ย สระที่เขาสูบไปแล้วเนาะสูบแห้งไปแล้วก็น้ำใหม่มันมาปลาใหม่มันก็มาเรื่อยๆครับผม อย่างน้อยๆแล้วก็ไล่เล่นน้ำคลายร้อนก็ยังดีครับ <laughs> ได้ปลาไม่ได้เดี๋ยวลุ้นกันครับผม วันนี้เอาแหมาสองผืนครับเพื่อนๆนะเป็นหกเซนกับสี่เซนครึ่งครับดูลักษณะปลาแล้วไม่น่าจะมีครับ ไม่น่าจะมีแบบแปดเซนเก้าเซนหรือว่าสิบเซนครับไม่มีไอ้ไซโลครับผมเนี่ย มีแต่ปลา คอน้อยตุ้ยๆครับเนี่ย ขนาดสี่ขีดห้าขีดหกขีดก็หาตัวยากแล้วครับ หลังจากที่ผมมานั่งดูครึ่งชั่วโมงได้ครับบ่อนี้ ตัวหกขีดก็หายากแล้วครับเนี่ยครับส่วนมากก็จะเป็นปลาช่อนป๊อกครับปลาช่อนน้อยครับ เล็กกว่าไข่เป็ดไข่ไก่ประมาณครับผม โอเคครับขอเตรียมตัวแป๊บหนึ่ง อู้นานๆออกมาทีจะหวานแหบานไม่น้อยเนาะ ลุ้นดูครับผมขึ้นดีเหมือนกันนะท่านผู้ชม เสียงดังป๊อกป๊อกครับ หลายจุดเลยครับ แต่ดูสภาพแล้วสวะน่าจะเยอะครับ เดี๋ยวเราก็จะหว่านไปด้วยหรือไม้หรือสวะไปด้วยครับ หรือได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นครับ ช่อนครับช่อนขึ้นดีครับ ตัวห้าขีดหกขีด หวานโดนเต็มๆนะผู้ชมไอช่อนน้อยกระโดดออกแหไปแล้วครับ ไม่รู้ว่ารอดแหไปได้ยังไงครับแหสี่เซนครึ่งเองครับแต่ตัวไม่น่ารอดครับ น่าจะวิ่งมาชนแหมากกว่า ปลามันมานอกแหแล้วมัน แหมันแหเรายังไม่ลงไม่ถึงพื้นแล้วมันมาชนตาแหแล้วมันกระโดดข้ามไปงั้นครับผม น่าจะไม่ใช่ตัวที่มันเราหวานนะท่านผู้ชมนะ กดตีนไว้ก่อนครับสวะข้างล่างเยอะเพียบเลยครับโอ้โหทั้งกิ่งไม้ทั้งเศษไม้ทั้งใบไม้ครับเต็มเลย ดูจะได้กินหรือเปล่าตัวนี้เดี๋ยวค่อยลงไปงมเอาครับกดตีนแล้วปล่อยแช่ทิ้งไว้ก่อน นึกแล้วไม่มีผิดท่านผู้ชม ว่าปลาทำไมมันขึ้นอยู่แต่ที่เก่าๆที่ตรงนี้ครับ เลยเอาได้หก เอาได้ใหญ่ๆทดสอบดูสักหน่อยครับ โดนเกาะไม้เข้าเต็มๆครับผม <laughs> แต่ก็ยังดีมันเป็นใน กิ่งเป็นเศษไม้กำปูครับผม แกะง่ายหน่อยมันไม่ค่อยมีหนามครับ เดี๋ยวลุ้นกันดูท่านผู้ชม ตัวนี้ห้าขีดหกขีดได้ครับปลา ไม่รู้จะทันหรือเปล่านะ แต่ระยะหวานแต่โดนเต็มๆเนี่ยแต่ไม่รู้มันจะทันหรือเปล่า โอ้ซากไม้ข้างล่างเพียบเลยถึงว่าสิ ปลาขึ้นบ่อยจังตรงนี้ เดี๋ยวไปดูผืนเก่าเราดีกว่าครับ อยู่ไหมเนาะอยู่ไหมเนาะ โดนไหมเนาะ ไหนลูก หาย อู้ หายแล้ว เฮ้ย ย้ำย้ำตีน ย้ำตีนอีกรอบนึง ตัวไม่ใช่เล็ก ตัวไม่ใช่เล็กตัวไม่เล็กตัวนี้ ว่าแล้วขึ้นเห็นตัวเลยอะ สวะมันเยอะครับ ไม่มั่นใจต้องย่ำตีนอีกรอบหนึ่ง จะได้ อยู่เปล่าไม่รู้เนี่ย มีโดนตีนแหด้วย อยู่แล้วอยู่แล้ว อยู่ อยู่แล้ว ขึ้นเห็นตัวอย่างนี้ อยู่ อยู่อยู่อยู่ ตัวดีเลยท่านผู้ชม ฮ่า ตัวดีตัวดี โอ้ย ตัวดีตัวดีครับ นึกว่าออกไปแล้ว ตัวแรกแหกหมานของเราก็มาแล้วครับเนี่ยไม่รู้เห็นหรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> ตั้งมุมกล้องผิดหรือเปล่าไม่รู้ท่านผู้ชม นี่ครับ เสียงใครตะโกนอะไรอย่างงี้ นึกว่า คนมาหวงป่า ไม่รู้ท่านผู้ชมเห็นหรือเปล่าไม่รู้นะมุมเมื่อกี้เนี่ยนี่ครับ เอาจนได้ครับผม ตัวดีเลยเนี่ย โหเหยียบโดนสองทีนึกว่าไปซะแล้ว ลงทุน ย้ำกดตีนอีกรอบหนึ่งครับผมเอาจนได้ครับ คักแท้ ถุงปลาเราได้ทำงานแล้วนี่ อ้าว กบร้อง หวานปลาไม่ได้มาหวานกบวันนี้ นั่นน่ะ โอ้ ไม่รู้เพื่อนเห็นหรือเปล่าไม่รู้นะกินเนี่ย เซ็งเลย มุมกล้องน่าจะเพี้ยนครับเมื่อกี้เนี่ย เดี๋ยวลองไปทบทวนดูใหม่อีกทีหนึ่ง มุมกล้องได้หรือเปล่าครับนี่ เฮ้ย ได้ตำปนแล้ว ห้าขีดหกขีดได้ครับนี่เท่านี้ขึ้นเห็นตัวเลยครับไม่เหลือ แต่ตัวเมื่อกี้ใหญ่กว่าครับนู่นตัวฝั่งนู้นครับ ที่หวานโดนเกาะไม้อะ แต่ก็ยังมีหวังครับกดตีนไว้ยังดีเลย ตัวยังดีเลยตัวนั้นนะ ตัวเครื่องเครื่อง โอ้ บนเกาะไม้ หวานไปบนเกาะไม้ นู่นน่ะ เม็ดพุ่งอยู่นู่นเลย โอเคครับผมก็สรุปผลงานกันเลยครับผมสำหรับบ่ายๆวันนี้ แม่ เอ้าโอ้ยังไม่ตายครับ หว่านแหไปสี่ทีเองครับผู้ชมสี่โครมครับสี่บัง ได้ปลามาตัวเนี้ยได้บังแรกมาตัวเดียวครับ แล้วก็ได้ปลาขาวมาตัวหนึ่ง โอ้จะคือไหมเนาะเนี่ยมันล้วงอยู่ใกล้ๆน้ำเนี่ย นี่ครับ นี่ ได้ช่อนป๊อกมาตัวหนึ่ง เกือบเกือบจะเจ็ดขีดแล้วตัวนี้ครับผมหกขีด อ้วนซะด้วยครับผมท่านผู้ชม ก็ได้แค่นี้แหละผลงานเราครับผม อีกฝั่งโน้น บ่อนี้ เพิ่งจะลงครั้งแรกครับก็ยัง ยังไม่รู้ใจบ่อเนาะมันยังขยะอยู่ตรงไหนมั่งกิ่งไม้อยู่ตรงไหนนั่งก็ เห็นปลาขึ้นกับหวานอย่างเดียวครับผมที่ไหนได้กิ่งไม้อายะเลยครับผม สามบังสุดท้ายครับ ไม่ได้ปลาสักตัวครับก็มีออกแหอยู่บังสุดท้ายนี่แหละ ตอนหวานลงทีแรกครับ ปลามันสวนน้ำบานเลย โอเคครับแต่ก็ยังมีตัวให้เห็นอยู่ครับผมขนาดนี้แล้วก็ เครื่องเครื่องคนนี้ก็มีครับสองตัวสามตัวประมาณนะครับผม เดี๋ยวมีเวลาเดี๋ยวเรามาเล่นน้ำกันใหม่ครับผม <laughs> คลายร้อนบรรยากาศสบายๆครับ วันนี้ก็ได้ปลาไป ตำป่นตัวหนึ่งครับนี่แกงส้มแกงอะไรก็ได้เนาะรุ่นนี้ครับผม หกขีดใกล้ๆจะเจ็ดขีดครับเนี่ย แหเจ็ดเซนอยู่สบายครับรุ่นนี้ โอเคครับเพื่อนๆเย็นๆวันนี้ฟ้าร้องเปรี้ยงป้างฝนน่าจะตกครับผมลาเพื่อนๆไว้ก่อน พบกันวันหลังเดี๋ยวจะพามาเล่นน้ำใหม่ กับบรรยากาศอากาศร้อนอบอ้าวตอนกลางวันแล้วก็มาเล่นน้ำแบบนี้ก็ เป็นบรรยากาศที่สนุกไปแบบหนึ่งครับผมเจอกันใหม่ครับ เย็นๆวันนี้หนุ่มทุ่งกุลาลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ เดี๋ยวมาลุยกันใหม่ครับ <laughs> ตั้งหลักใหม่ก่อน ปลาน่าจะเข้าตลิ่งแล้วครับเย็นแล้ว มันไม่ขึ้นไม่เห็นแล้ว น่าจะเข้าตลิ่งหาอะไรกินลูกปลาแล้วไป กลับบ้านแล้วครับ